เปอร์เซ็นต์เบสเหลืองครับผม ก็ชุดนี้ก็ เป็นรุ่นถัดไปนะครับ ก็ดูได้เลยนะครับผม ก็ประมาณ 200-300 ตัวนะครับ ครับ นี่เลยครับผม ก็ดูลอกนะครับ ดูที่ลอกเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่เราได้นะครับ ไม่ต่ำจาก 100-200 ตัวนะครับ ต่อหนึ่งคลอกนะครับ ต่อหนึ่งคลอกเราได้ไม่ต่ำจาก200 ตัว ก็เปอร์เซ็นต์ดีมากนะครับ สำหรับคนที่สนใจเบสเหลือง นะครับ โอเคนะครับ ก็ สวัสดีครับก็มาตัวแรกกันเลยนะครับ ก็ตัวแรกก็ เป็น multicolor เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็มาแบ่งปัน multicolor เบสเหลืองให้กับเพื่อนๆนะครับตามที่เคยบอกไว้นะครับ ก็ ถ้าใครต้องการแบบคู่นะครับ คู่ละ680 บาทนะครับ ก็ เลือกตัวผู้ได้เลยนะครับ และก็ใครต้องการ ตัวผู้เพียงตัวเดียวนะครับ ตัวละ400 บาทครับ ก็เอาไปทำกับ ตัวเมียที่บ้าน ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครต้องการ แบบคู่ ต้องการเอาไปทำแล้วได้เบ็ดเหลืองสวยๆนะครับ ก็ผมมีตัวเมียแบ่งนะครับแบ่งแบบคู่ก็คู่ละ680 บาทครับผม ก็แต่ละตัวก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เหลืองฉ่ำๆนะครับก็ เอาไปทำกันนะครับก็เหมือนคลิปข้างต้น ที่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ เห็นกันไปแล้วว่า ปลานั้นมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ก็ลอกมาทั้งรังแบบนั้นก็ถือว่า เปอร์เซ็นต์ดีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนั้นเอาไปทำกันเพื่อต่อยอดนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับ สวยๆแล้วนะครับ เลือกดูเลือกชมแล้วก็ ทักหาผมกันได้นะครับ ตาม ID Line ที่ให้ไว้นะครับ หางโตนะครับ หางโตกระโดง ชายน้ำคมๆนะครับตะเกียบแหลมๆนะครับ โครงสร้างดีนะครับ ดูนะครับมาตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหลือง สวยๆเลยนะครับ หางกลางตึงนะครับ ชุดนี้ได้เปอร์เซ็นต์ดีมากครับผม ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าผมไม่เคยแบ่งตัวเมียนะครับแต่มา รอบนี้ก็ มาจัดโปร คู่ละ680 บาทนะครับ ให้เพื่อนๆได้ไปทำกันนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครพลาดและจะเสียดายนะครับ เพราะว่า ผมจะไม่มาแบ่งบ่อยนะครับแบ่งแบบนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆ ทำแล้ว มีปลา ไว้ขาย หรือไว้ ชม ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็มาคู่ตัดตัวตัดไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้ผมใส่ตัวเมียมาด้วยนะครับ แต่ตัวเมียตัวนี้ก็คือเพียงแค่ใส่มาให้เพื่อนๆดูว่า ตัวเมียก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามีตัวเมียก็จะ แบ่งปันเพื่อนๆไปแบบคู่ก็ ลักษณะตัวเมียก็จะมีสีประมาณนี้นะครับสีเขาจะไม่เต็มดีสักเท่าไหร่แต่ก็ เพราะผมนั้นไม่ได้เอาตัวเมียขึ้นมาฟอร์มนะครับ เพราะว่าปลาถ้าฟอร์มมันจะเต็มเร็วนะครับสีแต่ผมไม่ได้ฟอร์มนะครับผมฟอร์มเฉพาะตัวผู้ ก็ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า ตัวเมียก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับที่จะแบ่งเป็นคู่ให้เพื่อนๆไปนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายตัวเมียให้ดูนะครับก็ใครที่เลือกตัวผู้ก็ผมก็จะจัดตัวเมียให้ แบบคล้ายๆกันนะครับ ให้เพื่อนๆไป นะครับ มาอีกตัวแล้วนะครับตัวนี้ก็สวยมากเลยนะครับ เบ็ดเหลือง ตัว ยาวๆนะครับลำตัวยาวๆ กระโดงตั้ง หาง โอเวอร์ซีแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับเวลาเขากางตึง โชว์ฟอร์มสวยมากครับ โชว์ฟอร์มสวยทุกตัวเลยนะครับชุดนี้ผมบอกเลยอย่าพลาดนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนก็ทักมา ปิดหลังไมค์ผมไป บ้างแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ ผมก็แบ่งปันเพื่อนๆไปหลายคนแล้วนะครับ ก็ ถือว่าแบ่งๆกันไปนะครับ มีลูกค้าเก่าก็ทักมาหลายคนนะครับ บางคนเขาบอกว่า จองไม่ทันครับผม แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าที่ผมบางครั้งก็ ตอบช้าไปบ้างนะครับเพราะผมติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ ก็ถือว่า อย่าถือโทษโกรธกันนะครับ ก็มาตัวนี้อีกนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็สวย สวยทุกตัวนะครับ เพื่อนดูนะครับหาง กลางตึง นะครับผม นี่ล้นมาถึงกระโดงเลยนะครับหาง เหลืองจัดๆนะครับ และก็มีเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเอาไปต่อยอดนะครับ สำหรับคนที่ทำอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนรู้ว่า ปลา ราคานี้นั้นที่เราซื้อไป ไม่แพงเลยนะครับไม่แพงสำหรับราคานี้ที่ผมมาแบ่งปันเพื่อนๆสำหรับลูกที่ออกมานะครับ เพื่อนๆขายลูกแค่คู่สองคู่ ก็หลุดราคาพ่อพันธุ์แล้วนะครับ ผมถือว่าคุ้มมากครับ ถ้าไม่ได้เปอร์เซ็นต์จริงผมไม่กล้าเอามาบอกเพื่อนๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็สวยอีกนะครับ สีสันจัดจ้านนะครับตัวนี้ ตะเกียบแหลมๆเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ชัดๆเลยนะครับ ปลาก็ขนาดประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นะครับ อายุก็ประมาณ 4 เดือนนะครับ ก็ วัยกำลัง พร้อมที่จะผสมนะครับ ทุกตัวแข็งแรงนะครับปลาทุกตัวแข็งแรงนะครับผม มาตัวถัดไปเลยนะครับ ตัวนี้สีสันออก เหลืองๆแดงๆนะครับ สวยเลยนะครับผม ใครชื่นชอบก็ ทักไลน์ผมมาเลยนะครับ ใครช้าก็ไม่ทันนะครับ เอาแบบ ด่วนๆกันเลยนะครับ เพราะ มาแบ่งปัน ของ เกรดดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ก็สวยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมแบบเพลินๆนะครับ ก็ตามสบายเลยนะครับ หางกลางตึงทุกตัวนะครับ ก็เหมือนที่บอกเพื่อนๆนะครับ สีก็มีขาดบ้างนิดๆนะครับเพราะเขาอายุ แค่4 เดือนนะครับ มาตัวถัดไปตัวนี้ก็เหลืองเหมือนกันนะครับ มุกกำลังเริ่มเดินนะครับ เพราะ หลังจากสีก็เต็ม ก็พวกมุกพวกเกล็ดเขาก็จะ เดินเข้ามาทีหลังนะครับ ก็ จะค่อยๆสวยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับปลาเกล็ดประมาณนี้ ก็ เหมือนที่บอกนะครับ เกล็ดคงจะไม่ลามเต็มทั้งตัวนะครับเพราะว่ามาร์คของเขาแบบนี้ มุกของเขาประมาณนี้นะครับ นี่โปรยนะครับโปรยทั้งตัวนะครับ พออายุเขาได้แล้วเขาจะสวยกว่านี้เยอะนะครับ นี่ก็ เหลืองมากเลยนะครับตัวนี้ มาตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็จะออกเหลืองติดส้มๆนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ อยู่ในคลอก multicolor base เหลืองนะครับ ก็เอาไปทำก็จะได้ base เหลืองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปลาที่ผมทำนี่ก็ จะติดมาบ้างนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ base ส้ม นะครับ แต่บางทีผมต้องเอา base ส้มมาทำกับ base เหลืองบ้างนะครับเพราะว่าต้องการ สีที่ไม่ต้องการให้มันอ่อนไปนะครับ เพราะถ้าเราเข้าเหลือง เหลืองกับเหลืองอยู่ตลอดนะครับสีของเขาก็จะจืดลงนะครับ ก็วิธีการเข้าปลาของผมนะครับในสายเลือดเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าข้ามสายเลือดนะครับ ถ้าข้ามสายเลือดก็จะมีวิธีการไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่สำหรับสายเลือดที่เป็นสายเลือดเดียวกันนะครับ ผมก็จะเอาสีส้มเข้ากับสีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะ ให้สีสันของเขานั้นยังคงสดอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบสส้มนะครับ แต่ ชุดหลังชุดนี้นะครับ ชุดนี้ผมก็จะแบ่งเพียงแค่ คู่หนึ่ง480นะครับแต่เป็นเบสส้มนะครับก็ให้กับคนที่บางทีงบน้อยนะครับก็เข้าใจกันนะครับ ก็แบ่ง480นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เอาไปทำกันนะครับก็ทำแล้วก็จะได้เบ็ดเหลืองเหมือนกันนะครับ ก็แบ่งคนงบน้อยไปบ้างนะครับ ก็มี480นี่ก็ผมมาแบ่งเพียงแค่2คู่นะครับ2คู่ นะครับ สวยๆเหมือนกันนะครับ หางใหญ่มากเลยครับผม เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็จะมีคู่นี้อีก1คู่นะครับ ถ้าใครสนใจแบบคู่ก็480นะครับ2ชุดหลังนี้นะครับ ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะ ผมมีสาระดีๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็กำลังพัฒนาฟาร์มนะครับ ก็อยากจะ ตอนนี้ยังไม่มีคลิปนะครับอยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับอยากมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันแต่ก็ยังไม่มีเวลานะครับก็ตอนนี้ย้ายฟาร์มนะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดต ว่าผมย้ายไปทำที่ไหนนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับติดตามกันไว้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ